ว่าปีหน้าเห็นมีแผนว่าจะบวช
ครับ
ได้ลงเลิกหรือยังคะ
ยังไม่ได้ดูฤกษ์เลยนะฮะแต่ว่าคิดเอาไว้ว่าจะเป็นปลายปีหน้าปลายปีหน้ายังไงแล้วก็ต้องอยากบวชให้คุณแม่ก่อนให้เสร็จเรียบร้อย
หลังบวชเบียดเลยไหม ข่าวที่ว่า
<laughs> ถ้าเขาให้ผมเบียดได้ก็จะเบียดครับแต่ก็ลองดูครับที่ว่าบวชเสร็จแล้วเนี่ยอะไรอะไรก็คงจะง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่ามันคือในเราลูกผู้ชายได้ทำหน้าที่ของเราครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของนอกจากคุณแม่แล้วก็ต้องเป็นเรื่องของเมียแล้วล่ะทีนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูก
พูดอย่างนี้แสดงว่าก็มีการคุยกันแล้ว
อ๋อคุยฮะคุยมานานแล้วครับคุยมานานนานมากๆแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครบกำหนด2 ปีหรือยังตั้งแต่
จริงๆมันเลยมาตั้งนานแล้วฮะจริงๆผมก็พูดเหมือนเราผัดมาเรื่อยครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่าคือมันไม่ใช่พอครบ2 ปีคือมันแต่งได้เลยมันไม่ใช่มันต้องมีความพร้อมอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
เห็นเอมมี่เขาก็บอกเขาก็กดดันเหมือนกันแบบโอ๊ยโดนถามมากเลยเรื่องนี้เขาเป็นผู้หญิงไม่ค่อยอยากพูดให้มาถามซีมากกว่า
ครับก็นี่แหละฮะก็เป็นคำตอบที่ผมให้ว่าหลังจากบวชเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นคิดว่าก็ไม่ให้เขารอไปมากกว่านี้เพราะว่าผมก็แก่ขึ้นทุกวันเหมือนกันนะอย่าว่าแต่เขาเลยผมเองก็ไม่มีใครเอาเหมือนกันนะฮะ ครับ
ปีหน้านี่น่าจะจริงจังใช่ไหมคะพี่ซี
จริงๆจริงจังมานานแล้วฮะจริงๆจริงจังมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าคือเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักทีฮะเพราะว่าเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องอะไรหลายอย่างงั้นฉะนั้นขอดูแลเรื่องครอบครัวอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
มีแอบไปหาฤกษ์หรือว่าอะไรอย่างนี้
ยังไม่ได้ไปหาฤกษ์นะครับแต่ตั้งใจไว้ว่าคือ บวชเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ฤกษ์สึกนี่นะครับต้องดู คือบวชเมื่อไหร่ก็ได้พร้อมเมื่อไหร่บวชฤกษ์ดีที่สุดคือพร้อมครับทุกอย่างไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องงานไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรก็คุยกับผู้ใหญ่ไปบ้างแล้วเรื่องรายการเรื่องอะไรเพราะมันมีเรื่องรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วางแผนยาวๆแล้วก็โอเคสรุปว่า คิดว่าไม่น่าจะเกินปลายปีเดี๋ยวต้นปีหน้าเนี่ยผมจะเริ่มดูแล้วครับว่าโอเคเดี๋ยวหลังละครเวทีเสร็จปั๊บ มันเหมือนแบบโอเคจ็อบที่เราทุ่มเทเอาไว้เนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอ เรื่องบวชที่เราตั้งใจไว้เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วสักทีอะไรเงี้ย